สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Nightmare Within นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นซีรีส์ Nightmare เดียวกับไอ้ภาคก่อนๆหรือเปล่าเพราะว่าตัวเกมมันคนละค่ายกันอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นการเอาตัวรอดในสถานที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวต่างๆภายในเกมนะโอเคครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูเนาะสตาร์ตตัวเกมกันไปเลยนะครับผมตัวเกมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนสถานที่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับซอมบี้นะครับผมที่เราจะออกมาสำรวจอะไรประมาณนี้นะ อันนี้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมเนื้อเรื่องน่าจะสนใจเกมนี้นะครับผม นี่ครับ เรือ มาติดเกาะอีกแล้วป่ะ ติดต่อใครไม่ได้นะครับ นะวิ่งเรือต่อก่อนนะครับ เหมือนตอนนี้สภาพอากาศมันไม่ค่อยโอเคนะ แล้วก็กำลังมาที่เกาะหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนี่โอ้ Nightmare Within นะอ่าคงอ่านถูกนะแล้วก็เรือไปชนอะไรบางอย่างแล้วติดเกาะหรือเปล่า เราดูดิ เฟิบมาจอดตรงท่าเรือนะครับ โอเคก็ขึ้นมาบนเกาะดีๆนี่ว่า ก็คือ เฮ้ยเดี๋ยว มันหันเร็วไปปะ ผมว่าระบบมันใช่เลยนะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถ้าเก็บของแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง มันก็คือ Nightmare เดี๋ยวมันไม่มันยังเปิดไม่ได้เหรอ เนี่ย อืมเขายังไม่ให้เราเปิดเลยนะ จริงๆมันต้องเปิดได้ดิแต่มันยังไม่มีปุ่มอะไรเลย วิ่งก่อนเดี๋ยวมาเก็บไอ้สีฟ้าๆดิ อ๋อ แล้วตรงนั้นน่ะมันเก็บไม่ได้จริงเหรอ เดี๋ยวเราหรือว่าเรายืนผิดฝั่งคิดในแง่ดีเรายืนผิดฝั่งหรือเปล่า กระเป๋าว่ามีนี่ เนี่ย ทำไมมันเปิดไม่ได้ล่ะมันมีของอยู่ดีข้างในอ่ะ อืม อ่ะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับออกสำรวจเนาะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่ผมนั่ง แล้วผมกระโดดล่ะ ทำไมบรรยากาศมันดูแบบไม่น่าเดินต่อเลยวะ <laughs> บรรยากาศเกม Nightmare มันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ผู้ชมครับนี่ครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นี่ครับคนนี้ โอ้ได้อาวุธมาแล้ว ซอมบี้ลุกขึ้นมาว่ะ ไปช่วยเขานะครับแต่ว่าซอมบี้ลุกขึ้นมานะ ฟาดฟาด โอ้ my god นะ ถือว่าเรียบร้อยกันไป ไปที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นโรงพยาบาลบ้าบนเกาะนะผมคิดว่านะแล้วก็ผู้คนน่าจะแบบเออกลายเป็นอะไรกันไปก็ไม่รู้นะครับ นี่เราค่อยๆมานะ ดูนะครับมันเข้าไป stealth ได้ไหมนะถ้าเข้าไป stealth ได้นี่คือแจ่มเลยนะแล้วหันมาดังฟับนะ อ่ะ นี่ครับ stealth หน่อย โอ้โหซ้ำ <laughs> โหดจังวะ เออเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ อ่า เขาบอกว่า alert level มีสีเหลืองกับสีแดงเนาะสีเหลืองน่าจะเป็นพวกที่เราสู้ได้นะผมไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้กดเร็วๆนะครับแล้วก็ สีแดงน่าจะเป็นพวกที่เราแบบเออเลเวลต่ำกว่าเราต้องควรวิ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ขอสักหน่อย ขอสักหน่อยนึง ข้างหน้า มีอะไรไหมนี่ เลเวลนะครับมันมีเลเวลบอกด้วยนะ มันจะ stealth ได้เหรอ stealth บ้าอะไร stealth บ้าอะไร นี่แน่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 โอ้โหโดนว่ะ ซอมบี้มาแล้วซอมบี้เหรอโอ้โหเรียบร้อยไปดิ นี่แน่นี่แน่ โหแม่งสาดเดินเข้ามาใกล้ๆนะเห็นตัวเดียวแล้วให้เรา stealth ก็ไม่ได้ โห สู้สองตัวนี่คือแบบหอบเลยนะตัวละครเรา เฮ้ยมีกล่องว่ะ นี่มีตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้ก็คือตัวเพิ่มเลือดเนาะ เอช พี นั่นแหละนะครับ หมอคงไม่ลุกขึ้นมาเนาะ เจ้าที่นะครับโดนกันเพียบเลย เนี่ยอ๋อสีแดงเหมือนเป็นการแจ้งเตือนว่าซอมบี้จะมาไอ้นี่เรามันเห็นเราเออไม่น่าจะเตือนเกี่ยวกับเลเวล เราก็ไม่ได้อ่าน alert ดีๆนะครับ ด้านขวาบนมีตัวนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ยังไม่มีการอัปเกรดอะไรนะจริงๆถ้าเป็นซีรีส์เกม Nightmare เราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะปลดล็อก ability ที่เราสามารถทำการอัปเกรดตัวละครให้แบบมีความสามารถแปลกๆได้ โอ้ my god เยอะจังวะ สามตัวเลยอะ มันมีเสียงด้วยนะ หมายถึงว่า มันฟังเสียงเราด้วยนะ ผมว่าบวกบวกให้จบๆไปดีกว่า มา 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 โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวขอปั๊มหน่อยนึง ตัวละครมันเหนื่อยนะครับ คือใช้ stamina นะ เราแบบเดินเดินถอยๆก็ได้ แล้วมันจะขึ้นทำไมเนี้ย นี่ตีอยู่ ตีอยู่ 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 เนี่ยมันขึ้นมาแบบไอ้นี่ผมไง ผมจะแพ้ก็ตรงนี้แหละเนี่ย เนี่ย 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 รู้ แต่จริงๆอ่ะเป้าหมายเขาให้วิ่งนะ ถ้าตาม step นะครับ บอกว่าวิ่งไปเลย แต่เราไม่อ่ะ
Not a tough nut to crack.
เราไม่อ่ะ เออ เราแบบคนจริงไง ถ้าตามภารกิจอ่ะ เขาบอกว่าลั่นนะครับ บอกให้วิ่งไป แต่ไม่อ่ะ เราคนจริง โห แล้วข้างในมันมีอีก เดี๋ยวดูกันในนี้มีอะไรให้ผมไหม โอ้ my god คนจริงจะไปต่อไม่ได้แล้วนี่อ่ะ คนจริงนะครับ อ่ะ วิ่งแล้วกัน คนจริงวิ่งกัน โอ้ my god คือมันเยอะมากนะผู้ชมครับ แพ้แน่เลย เออ รอดไหม เออ ตื่นเต้นนะครับ คือจริงๆภารกิจเมื่อกี้ก็คือให้เขาให้วิ่งหนี หรือว่าหลบตัวซอมบี้มาเนี่ยครับ เขามาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ก็เจอทหารคนนึงนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นน่าจะเป็นซอมบี้นะ
Fucking infected yet.
มาแล้ว อยู่ทางขวานะครับ ทางขวาพี่ทางขวา
Like that.
ทางขวา อายุโอเค โอเคก็บ้าแล้วนะครับ
Time.
เฮ้ย เขาให้อาวุธเราอะ
Take this gun. Get to the lighthouse. There is still ammo in there. Go to the lighthouse.
เดี๋ยวเราต้องหาอาวุธหรือว่ากระสุนเพิ่มเติมในนี้แหละท่านผู้ชมครับ แต่ว่า
What a strange place. Let me look around.
เฮ้ย เริ่มมีแบบ เริ่มมีของแล้วนะครับ แต่ว่าซอมบี้มันจะมาอีกหรือเปล่า <coughs> เก็บของหน่อย ตัวนี้ ปาใส่ ระเบิด
I'm spotted.
โอ้โห มาว่ะ ทางนี้มาว่ะ โอ้ อย่างเยอะเลยท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ